วันนี้พวกเราจะพามาตามรอยหลานม่าที่ตลาดพลู ถึงแม้ว่า
แต่ว่ามันปิด เราลืมดูว่ามันปิดวันอาทิตย์ เขาเปิดทุกวันเลยยกเว้นที่วันที่เรามา
แต่ไม่เป็นไร พวกเรายังมีการเดินทางที่น่าตื่นเต้น เรื่องราวดีๆ และภาพบรรยากาศที่สวยๆของตลาดพลูมาฝากทุกคนอยู่ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไป
ตามรอยหลานม่าตลาดพลู สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาตามรอยหลานม่า และสถานที่ที่พวกเราจะไปนะคะก็คือ ตลาดพลูตอนนี้เราก็จุดเริ่มต้นของเราคือที่ไหนคะ แฟชั่น เดี๋ยวเราตามทุกคนไปเดินทางนะคะเจอกันค่ะ
แนะนำตัวดีกว่า อ่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวขวัญจิรา มณฑาชื่อเล่นชื่อข้าวกล้องเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณภัสเพิ่มพูลเลขที่ สามสิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวณภัสรพี มัลลิกะมาสเลขที่ ยี่สิบสอง ชื่อเล่นชื่อค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายอัครินทร์ เอี่ยมอ่อง ชื่อเล่นอั่งเปาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรินยุพา แสงวิสุทธิ์ชื่อเล่นชื่อห้องตาเลขที่สามสิบหกค่ะ
นี่ไป เราเดินข้ามสะพานไปขึ้นรถเมล์กันดีกว่า
วันนี้พวกเราเริ่มจากการนั่งรถเมล์สาย
อันนี้ไปได้
ยี่สิบหก ไปลงสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เสียค่าใช้จ่าย แปด บาทค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์วัดพระศรีแล้ว เราก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้ากันต่อเลยนะคะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว ซึ่งเราจะนั่งจากวัดภาษี ไปลงสถานีสยาม และเปลี่ยนสายไปลงสถานีตลาดพลู
ที่สถานีสยามแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อ
กันที่สถานีอะไรคะ
ตลาดพลูเราจะต้องไปบางหว่า นี่นะเรากำลังไปกัน
นี่มันก็แค่จุดเริ่มต้น
ทุกคนหลังจากที่เราลงสถานีตลาดพลูแล้ว เราจะต้องเดินไปต่อนะคะ เราจะต้องเดินไปทางออกที่สามนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ติดบัตรออกกันนะคะ
ปริ้นบัตรออกมาแล้ว ก็เดินหน้าไปยังทางออกที่สามเพื่อไปเดินเท้าไปยังตลาดพลูค่ะ
นัดกี่โมงนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราลงมาแล้วนะ ซึ่งเรากำลังจะเปิด Google Map
นี่
โอเคไปอ่ะเข้ากล้องนำสำหรับคนที่ใส่รองเท้าสบายๆนั้น ก็เดินอย่างว่องไวสำหรับคนที่ใส่รองเท้า อย่างนี้และกระโปรงแบบนี้ อุ้ยทุกคนเรา ทุกคนยังจำตอนแรกที่เซียมซีเดินได้ไหม ตอนนี้มันกลายเป็นท่านี้ไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รางรถไฟ
เส้นทางรถไฟสายความทรงจำไม่เพียงแต่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของย่านนี้ แต่ยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างสองเจเนอเรชันอย่างอาม่าและเอ็มอีกด้วย ซึ่งเรากำลังเดินทางไปร้านกระเพาะปลาแต่
ตอนแรกเราจะมากินกระเพาะปลาในเรื่องของอาม่านะคะที่อาม่าขายโจ๊กแต่ว่ามันปิด เราลืมดูว่ามันปิดวันอาทิตย์เขาเปิดทุกวันเลยยกเว้นที่วันที่เรามา
คือเราไม่ได้
นี่ค่ะ
research มาก่อนนะคะ แต่ว่าก็มีหลายคนที่มาแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันปิดเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดหมายอื่นกันต่อดีกว่า
จริงๆเราก็ research มาแล้วนะ เขาบอกว่าร้านจะปิดบ่ายสอง เราก็เลยมาก่อนบ่ายสอง แต่ลืมดูว่าร้านอะมันปิดวันอาทิตย์ <laughs> ไม่เป็นไร ถ่ายรูปกับป้ายตลาดพลูเอาละกัน
โอเค ตอนนี้เราเดินเลียบทางรถไฟมาถึงตรงร้านที่อาม่านะคะ ก็คือเป็นร้านบ้านเพื่อนอาม่า แล้วก็อาม่าเนี่ยคุยกับเพื่อนว่า เอ้ย เป็นมายังไง นี่เรามาถึงแล้ว แต่ว่า
ร้าน
จริงๆมันคือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อว่าปอเจริญนั่นเอง
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นที่นั่งให้กินด้วยค่ะ
คนมาคนมากินเยอะมากแบบ
แอบหิว แอบหิว ทุกคนเพิ่งห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาไม่นาน เราเดินผ่านร้านนี้ซึ่งมันขายราคายี่สิบบาท อันนี้ส่วนอันนี้ร้อน ส่วนอันนี้ร้อนสอง ส่วนอันนี้
เย้ คือเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามนะคะไปต่อนะ
ไปตามล่าต่อ
ตลาดพลูขึ้นชื่อเรื่องร้านเด็ดเจ้าดังมากมาย เต็มไปด้วยบรรยากาศคลาสสิก เหมาะกับการถ่ายรูปชิลๆในย่านเก่าแก่แบบมีสไตล์ ส่วนนี่สะพานเชื่อมสายใยระหว่างอาม่ากับหลาน เป็นสะพานทางเข้าผ่านสู่ตลาดพลู สะพานเล็กๆ ที่เอ็มกับอาม่าได้เดินผ่านเสมอ
ก็ถึงแล้วนะคะกับทางเดินดอกเฟื่องฟ้าที่อาม่ากับเอ็มเนี่ยเดินไปธนาคารกันค่ะ อยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ยทุกคนลมเย็นมาก กินหรือเปล่า
หาอะไรกินดีกว่า
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
พวกเราหิวกันมากเลยค่ะเที่ยงครึ่งละไปหาอะไรกิน
ใช่ไป ปิด
สุดท้ายเราก็วกกลับมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านปอเจริญที่ได้เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ พวกเราถ่ายรูปมาฝากด้วยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปหาวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนแล้วก็ไม่เดินไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้
อร่อยมากคือ
อร่อยมาก บริการก็ดีเปากินไปคนเดียวแบบ
ห้าชามค่ะ เปาเปาเก็บตกทุกทุกจานเลยนะคะ
เปาเก็บหมดเลยแต่อร่อยจริงๆใช่
ใช่ค่ะ
คุณลุงคุณป้าบอกว่าคนมากินเยอะมากแล้วก็เป็นร้านดังด้วย
ใช่ค่ะ ถูก
เราเดาว่าคนน่าจะมาตามรอยเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่ง เราจะไปวินมอเตอร์ไซค์และเราจะ พาวินมอให้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งเราที่สถานี รถไฟนะคะ บี ที เอส
แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่ง บี ที เอส ต่อเหมือนเดิมค่ะ
แล้วเราก็จะไปสยาม ตอนนี้ก็ถึงตลาดชื่ออะไรไม่รู้
ตลาดพลูเหมือนกันแต่มัน
ตลาดพลู
มันเป็นเหมือนแบบมีขายอาหารมากกว่า
อ๋อ ซึ่งเขาก็มาซื้อของฝากให้แม่กับคุณยายปู่กับคนที่บ้านนะคะ นี่ ผู้ที่กินเยอะที่สุดในวันนี้
มีขนมเยอะมาก มีขนมเบื้อง มีน้ำเยอะมาก แต่เพิ่งจะซื้อน้ำมาจากคุณป้าที่อยู่ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ แต่ว่าหวานไปหน่อย แต่ว่าเจมซีกับพิมชอบมาก
อันนี้ อันนี้เป็นอะไรชา ชาอะไร ชาไทย
ชาไทย
อันนี้คืออะไร
นี่อะไรคะ
พอค่ะค่ะ ขอเข้ากล้อง
นี่ซื้อไปฝากคุณยายแล้วอร่อย
ตอนนี้ลองชิมดูแล้ว อร่อยมาก
มันแบบแป้งกรอบๆแบบบางๆอ่ะ
ถ้าเทียบกับฝั่งบ้านเรา รู้สึกว่าที่นี่เงียบเหมือนกันนะ ทั้งสงบ ไม่วุ่นวาย อากาศก็ดี มีลมตลอดเลย ระหว่างทางในตลาดพลูเนี่ย ก็มีลำคลองตลอดข้างทางเลย แต่แปลกอะ ไม่มีกลิ่นเหม็นลอยออกมาเลยนะ ผู้คนก็น่ารัก อย่างเมื่อกี้แม่ค้าที่ตลาดก็ให้น้ำเก๊กฮวยหอมๆมาดื่มฟรีแก้วนึงเนี่ย ไปเหอะ เดินทางกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราไปต่อสยามกันนะคะ ขึ้น บี ที เอส เหมือนเดิม
ไอ้คนนี่อะไรนะ
Let's go
อะไรนะ
Let's go
อะไรนะ
Let's go
เมื่อกี้เราอะนั่งวินกันมาห้าคนใช่ไหมห้าคัน
ใช่
แล้วทีนี้เขาก็มีการดิวกันห้าคันไปคนนี้ไม่นะไปคนนี้ไม่ไปคนนี้ไม่เนี่ยถ้าไปตลาดพลูเนี่ยจะเสียยี่สิบบาทนะแต่ถ้ามาคนนี้ไม่ก็เสียแค่สิบห้าบาทแล้วก็ดิวแล้วเขาก็ดิวกันห้าคนอะ
เราคิดว่ามันจะแพงกว่านี้อาจจะยี่สิบอะไรเงี้ยสิบห้าบาท
ถูกมาก
ตาเหนิงทั้งคันเลยเว้ย
สยามแล้ว ตอนนี้นะ
นะคะเราก็กำลังจะไปลีโดเพราะว่าเราจะไปถ่าย photo booth แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ตอนแรกพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะมาสยามนะ แต่เห็นว่าเป็นทางผ่านกลับบ้านพอดี แล้วเวลาก็ยังเหลือด้วย ก็เลยมาถ่ายรูปเดินซื้อของชิลๆกันดีกว่า หลังจากที่เดินลุยหินลุยซอยมาแล้วเนี่ย ขอเข้าเมืองหน่อยก็แล้วกัน เย้
ก่อนที่เราจะกลับนะคะเราได้เจอร้านร้านนี้แล้วก็แบบ
อยู่บนรถไฟฟ้าของ สาม รามอินทรา three กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็คือ เหนื่อยมาก
ถึงแล้ว
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ส่วนเราก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ๆก็มาวัดความสูง กำลังเล่นเกมสักเพลงหนึ่ง แล้วพิมพ์นัดพอดีเดะเลย ทุกคนเขาต้องซื้อขนมเบื้องไทยตลาดพลูแต่